เป็นพันธุกรรมหรือเปล่า
รักษาให้หายขาดยาก
โอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำก็สูงกว่าโรคอื่นๆใครเป็นก็คือ ห้าสิบห้าสิบ
หนูมีคนในครอบครัวที่เป็นโรคนี้เสียชีวิตทั้งสองคน
เวลาพูดว่ามะเร็งหลายคนก็จะกลัวนะครับในอดีตเป็นโรคที่เป็นแล้วมักจะรักษาไม่หายอัตราตายสูงมากแต่ว่าองค์ความรู้หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้เราเนี่ยเข้าใจมันดีขึ้นผมกล้าบอกได้ว่าปัจจุบันมะเร็งหลายชนิดเนี่ยเราสามารถที่จะรู้ก่อนว่าใครมีความเสี่ยงสูงป้องกันได้ไม่ให้เกิดมะเร็ง
ทำวิจัยเกี่ยวกับจมูกอิเล็กทรอนิกส์มาดมกลิ่นเพื่อดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีความผิดปกติหรือเปล่าเตือนเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งหรือมีความผิดปกติ
ต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อจากคนไข้มารวมๆกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มาทำการศึกษาวิจัยร่วมกัน
ใช้ในการสกรีนคนไข้ให้รู้ตั้งแต่แรกว่าเนี่ยเขามีโอกาสเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นไปแล้วแต่เป็นระยะต้นถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะป้องกันรักษาให้หายขาดก็จะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องทรมานจากการรักษามากจนเกินไป
ยืนทอดลูกชิ้นปลาทุกวันสูดดมควันน้ำมันควันที่ถนนไม่รู้ว่าจะเสี่ยงเป็นมะเร็งหรือเปล่าเพราะว่าที่บ้านมีป้าเป็นมะเร็งเต้านมมันน่ากลัวมากถ้าเราเสี่ยงเป็นมะเร็งขึ้นมามันก็ทำให้เราทำงานไม่ได้
คุณป้าก็ทำงานมีปัจจัยที่จะทำให้เรามีความเสี่ยงที่หนึ่งก็คือฝุ่นหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คอยระวังหรือว่าลดความเสี่ยงเช่นการใส่หน้ากากส่วนประเด็นที่สองเรื่องของครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมอาจจะส่งต่อคนในครอบครัวได้เราซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดก็จะมีความเสี่ยงถ้าเกิดเรามียีนที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง เราจะทำการตรวจรหัสพันธุกรรมเพื่อดูว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งถ้าเราตรวจเจอเราจะแนะนำให้สมาชิกครอบครัวเช่นคุณป้านะครับมาตรวจด้วยเราก็จะมีคำแนะนำในการที่จะหาวิธีในการคัดกรองหาวิธีในการที่จะป้องกัน ศูนย์จีโนมิกส์ศิริราชก็เป็นหน่วยงานการตรวจรหัสพันธุกรรมในการวินิจฉัยโรคต่างๆนะครับโดยเฉพาะมะเร็งอันที่สองก็คือเราส่งเสริมเรื่องของการวิจัยเพื่อจะค้นหาปัจจัยทางพันธุกรรมของโรคต่างๆรวมถึงมะเร็งสุดท้ายก็จะประยุกต์นำไปใช้กับผู้ป่วย สิบหก ปีแล้วนะครับเราเก็บรวบรวมข้อมูลของคนไข้มะเร็งเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน คน สามารถที่จะใช้องค์ความรู้เหล่านี้ครับต่อยอดไปถึงการป้องกันต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นเหตุผลอันนี้เองนะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะผลักดันการตรวจมะเร็งเต้านมเข้าสู่สิทธิประโยชน์ได้ก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศสามารถที่จะเข้าถึงการตรวจนี้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายพยายามที่จะพัฒนาวิธีการตรวจด้วยเทคโนโลยีที่ซับซ้อนสามารถที่จะให้บริการได้กับคนไข้ทั่วไปที่มาตรวจกับเรา
พูดถึงมะเร็งนะคะคนในครอบครัวคนแรกที่เสียชีวิตไปเลยเนี่ยจะเป็นคุณตาค่ะคือท่านเป็นมะเร็งปอดเรารู้สึกว่าท่านแบบเหมือนทรมานรักษาทำเคมีบำบัดก็จะปวดเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวอื่นที่สามารถทำให้ลดผลข้างเคียงตรงนี้ได้อะค่ะก็คงจะดี
คำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ผมถูกถามบ่อยนะครับเรามักจะพบว่าโรคมะเร็งปัจจุบันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งนะครับสูงกว่าทุกๆโรคคนที่เป็นมะเร็งเป็นคนที่น่าเห็นใจ
เอาจริงก็ได้ยินมาตลอดนะคะ เรื่องการที่คนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะต้องทนทรมานกับการรักษา การรักษาหลักก็ยังเป็นการให้ยาเคมีบำบัดแล้วก็ฉายแสงอยู่ วิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันเลยจริงๆแล้วคือการตรวจให้เจอว่าเป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ทำให้เรามีการจัดทำสิ่งที่เรียกว่าธนาคารชีวภาพเพื่อโรคมะเร็ง
ธนาคารชีวภาพก็คือต้องมีการเก็บชิ้นเนื้อสิ่งคัดหลั่งต่างๆจากคนไข้มารวมๆกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มาทำการศึกษาวิจัยร่วมกันถ้าเรารู้จักความผิดปกติของโรคมะเร็งในคนไทยมากขึ้นเราก็อาจจะศึกษาถึงการพยากรณ์โรคในโรคมะเร็งนั้นๆได้สาเหตุของโรคเป็นจากสาเหตุใดนะครับ มหิดลเราก็มีการศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้มานานพอสมควรแล้วนะครับมีการศึกษาในสัตว์ทดลองการศึกษาในคนระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามนะครับซึ่งเป็นการศึกษาเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งเป็นส่วนใหญ่
การที่ตรวจเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะรักษาให้หายขาด ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องทรมานจากการรักษามากจนเกินไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราควรจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าธนาคารชีวภาพเพื่อโรคมะเร็ง
หนูมีคุณยายคนนึงชื่อคุณยายลีแต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้ว หนูอยากถามว่าเป็นมะเร็งต้องตายทุกคนไหม หนูไม่อยากเสียคนรักจากชีวิตหนูไปอีกแล้ว
ตอนเด็กๆเนี่ยลุงก็มีญาติที่เสียไปกับมะเร็ง มันเหมือนกับว่ามะเร็งเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเนี่ยมันแทบจะรักษาไม่ได้เลย จนมาถึงวันนี้ลุงได้เห็นพัฒนาการของเทคโนโลยีที่มาช่วยรักษามะเร็งมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ลุงก็เป็นนักวิจัยที่พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือจมูก เอ ไอ โดยร่วมกับคณะแพทย์โรงพยาบาลรามา เป็นเทคโนโลยีที่ดมกลิ่นสิ่งต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลกลิ่นตรงนั้นให้เป็นข้อมูลดิจิทัล ใช้หลักการเลียนแบบอย่างจมูกสุนัข น้องหมาเนี่ยเขามีความสามารถในการจดจำกลิ่นจำเจ้าของได้ ลุงสามารถที่จะนำเอาไอ้เจ้าจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มาดมกลิ่นเพื่อดูว่าร่างกายเราเนี่ยมีความผิดปกติหรือเปล่า ในอนาคตเนี่ยถ้าเราสามารถนำจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปติดตามบ้านต่างๆ ดมกลิ่นแล้วเตือนเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งหรือมีความผิดปกติ ในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมาย จริงๆก่อนหน้านั้นเราพัฒนาเสื้อให้คนที่จะทาโรลออนเนี่ยใส่ จากนั้นเนี่ยให้เสื้อคอยดมกลิ่นดูว่ากลิ่นรักแร้มันค่อยๆมากลบกลิ่นโรลออนเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมง เราก็เลยคิดว่าเออเทคโนโลยีตัวนี้น่าจะนำไปประยุกต์ใช้ในการดมโรคต่างๆของมนุษย์ได้
ข้อมูลเหล่านี้ก็ทำให้นักวิจัยแพทย์สามารถที่จะใช้องค์ความรู้เหล่านี้ครับต่อยอดไปถึงการวินิจฉัยการรักษา รวมถึงการป้องกันต่อไปในอนาคตด้วย
พวกเราชาวมหิดลเราจะทำนวัตกรรมเพื่อความสุขความปลอดภัยเพื่อสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน
เราภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าทุกคณะช่วยกันสนับสนุนค้นคว้าวิจัยประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆด้วย เพื่อที่หวังว่าเราจะพัฒนาการวินิจฉัยรักษาโรคมะเร็งให้ได้ผลดีที่สุด
การป้องกันแล้วก็ตรวจพบในระยะเริ่มต้นช่วยลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของทั้งประเทศ ค่ารักษาโรคมะเร็งเนี่ยมันแพงมาก มันก็จะส่งผลต่อทั้งเศรษฐกิจในองค์รวมของทั้งประเทศด้วย